กอดจากด้านหลังไอ้บ้าเอ้ย ทีนี้พี่เฟิร์นก็บอกว่าฟ้า เราอะหาคนมาออกรายการอยู่พี่มีน้องคนหนึ่งน่ารักมากชื่อเบนซ์เอามาออกไหมก็เอามาออกจนถ่ายรายการกันใกล้จะเสร็จละเหลือคิวสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเบนซ์เดินมาแล้วบอกว่าพี่ใช่ฟาโรห์พี่ฟาโรห์ใช่ไหมครับอ้าวเบนซ์ เบนซ์จะจบรายการแล้วเบนซ์ น่าจะใช่แหละน่าจะใช่เสร็จปุ๊บนะนางก็ยิ้มยิ้มอยู่ฟ้าก็นั่งแต่งหน้าใช่ไหมฮะนั่งแต่งหน้าไปเบนซ์ก็เดินข้างๆเพราะรอบนั้นฟ้าแพ้ฟ้าต้องแต่งเป็นผีก็นั่งแต่งผีอยู่เบนซ์ก็นั่งข้างๆพี่พี่เล่นซีรีส์เรื่อง End of Love หรือเปล่าครับฟ้าก็ ใช่ก็ก็ถ่ายไม่รู้ได้ไงอ่ะแฟนคลับปะเนี่ยตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเลยสิ่งที่คือน้องบอกว่าผมก็เล่นเหมือนกันครับฟ้าก็ น้องเล่นเหรอน้องเล่นเป็นใครออกมาข้างนอกโทรหาพี่อ่านพี่อ่านหนูเจอคนนึงเนี่ยเขาแบบ ชื่อเบนเขาบอกเขาเล่นซีรีส์เรื่องเราด้วยเขาเล่นเป็นใครเหรอพี่อ๋อเขาเล่นเป็นแบบพระรามอ้าวตัวหลักนี่เล่นคู่ใครเล่นคู่พร้อมคู่พร้อม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเอ่อเหล่าบรรดานะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับตัวแทน จากแบตเตอรี่ของ อเลิ้ต นั่นเองนะที่ทำเซอร์ไพรส์กับในวันนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
พี่เบนประสบความสำเร็จทุก
บ้างครับ ก็อะไรนะ ก็ ก็พอพี่ทักเข้ามาเป็นแฟนไหมเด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 ดาตูตูดาชื่อเดดาดาชูแกเดเดเดโซโนใช่ป่ะเนื้อเนื้ออย่างนี้ถูกไหม
รับมินิคอนเสิร์ตของเบนซ์อเลิร์ตเลย
มา ว้าวไฟไฟสวยมากครับ
เธอเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ มองมองดูมันทำให้ใจฉันวุ่นวายเธอคนคนเดียวมีเหตุผลมากมาย อยากมีเธอข้างกายพอจะได้ไหม เธอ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 เข้ามาในความฝัน
เตรียมถ้าลืมกดอัดอีกไม่ได้แล้วนะ อ่ะ
อ่ะคำถามครับขอทวนคำถามนะฮะ
ถามย้ำไปหนึ่งครั้งเลยค่ะมา
ช่วงช่วงนี้ได้เจอน้องพร้อมบ้างไหมและคิดถึงเขาไหมคะ
ช่วงนี้เอาคำถามแรกนะฮะช่วงนี้ได้เจอไหมก็ก็ยังยังไม่ค่อยได้เจอครับงานล่าสุดเราเราไปถ่ายเอ่อเอ่อ งาน รีวิวด้วยกันนะครับก็ ยังไม่ค่อยได้เจอบ่อยแต่ว่าถ้าถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงครับก็ ก็เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันเรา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 สนุกด้วยกันเรามีความสุขด้วยกันไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ คนละที่หรือว่ายังไงเราเรา ติดต่อกันเสมอนะครับเราคิดถึงกันง่ายๆแหละคิดถึงกัน
ฉันไม่ได้มีแฟนแล้วเหมือนแกนี่
เออนะเราก็ชงเก่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยชอบบาร์เทนเดอร์จ้า
โอเคครับ คนแรก
มา หมายถึงว่า
แต่ถ้ารอพร้อมเนี่ย
รอพร้อมอะไม่ใช่หมายถึงว่ารอเธอพร้อมนะหมายถึงว่ารอเธอเลิกกับพร้อมก่อนไง
มันก็เหมาะกับเพลงนี้
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
มันเหมาะกับเพลงนี้ค่ะมันเหมาะกับเพลงนี้ค่ะให้ฉันรอแล้วได้อะไร
อ่ะ ถือว่าถือว่าแทน
ไปข้อต่อไปเลยไหม
แทนความรู้สึกเรา
ที่สุดที่สุดตอนนี้ทีมงาน
อ่ะอ่ะ คำถามครับขอทวนคำถามนะฮะ
ถามอยากได้เห็นค้างเลยค่ะมา
ช่วงช่วงนี้ได้เจอน้องพร้อมบ้างไหมและคิดถึงเขาไหมคะ
ช่วงนี้เอาคำถามแรกนะฮะช่วงนี้ได้เจอไหมก็ก็ยังยังไม่ค่อยได้เจอครับงานล่าสุดเราเราไปถ่ายเอ่อเอ่อ งาน รีวิวด้วยกันนะครับก็ ยังไม่ค่อยได้เจอบ่อยแต่ว่าถ้าถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงครับก็ ก็เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันเรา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 สนุกด้วยกันเรามีความสุขด้วยกันไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ คนละที่หรือว่ายังไงเราเราติดต่อกันเสมอนะครับเราคิดถึงกันง่ายๆแหละคิดถึงกัน
เออ
Very good
โอเค ทุกคนพอใจคำตอบไหมคะ เออคิดถึงกันเสมอนะคะเอาล่ะมาเดี๋ยวมอบของไว้นิดนึงดีกว่า อยู่เอาไว้เดี๋ยว ค่อยว่ากันในแบบไลฟ์ไอจงไอจีแล้วกัน
เขาไม่รับผมนะครับฝากไปถึงเขาด้วยนะฮะ Text Story ไอ จี เลย
ฟังนะแค่เขาไม่รับน้อยใจที่เขารักจะตายไม่เห็นสนใจอะไรเขาเลย เขาไม่รับคำบอก
อะไรครับเนี่ย
ไอ้บ้าเอ๋ย ไม่พี่พี่ฟังผิดว่าเจอแฟนคลับพร้อมหน้าพร้อมตาหรือว่าเจอหน้าพร้อมแล้วแฟน
ไม่ อ่ะ อ่ะ
ไม่พี่พี่ฟังผิด
อ่ะพร้อมก็พร้อม
พร้อม พูดได้คำเดียวค่ะพร้อมที่ไม่ได้แปลว่า ready
อ่า พี่นี่มันยัง
แต่แปลว่าสามีค่ะ
สามีโอเคสามี
เออไอ้ชอบ
พร้อมก็ดีใจแล้ว
อะยังไง สระแอฟอฟันนอหนู อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเป็น member ชื่อเขาแบบนั้นน่ะ
ชื่อเขาตั้งไง
อ๋อชื่อเขาตั้ง
คำว่าแฟน
เขาพูดเองนะ เออ น่าจะยุ่งน่าจะทำไอ้นั่นกิจกรรมอยู่หรือเปล่า
เขาเขาไปสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
เขาไปสุราษฎร์ กลับมาแล้วเหรอฮะหรือว่าบินอยู่ไหม เออใช่เนาะบินอยู่ บินทบาทมั้งโอ๊ยตายแล้วก็บินในเครื่องบิน อ่ะแต่ว่าน่าจะบินอยู่น่าจะบินอยู่เอาไว้เดี๋ยว ค่อยว่ากันในแบบไลฟ์ไอจงไอจีแล้วกัน
ฝากไว้ว่าเขาไม่รับผมนะครับฝากไปถึงเขาด้วยนะฮะแท็ก story ไปจีไปเลยนะ
ฟังนะแค่เขาไม่รับน้อยใจที่เขารักจะตายไม่เห็นสนใจอะไรเขาเลย เขาไม่รับคำบ่น
ชอบไง ชอบพูดชอบพูดชอบพูดโอเค
แล้วชอบพร้อมไหม
แล้วชอบพร้อมไหม
เออ
ก็อย่างที่อย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
ค่ะ
อย่างนั้นแหละเออก็
แล้วชอบพี่ไหม
ยินดีมากๆยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับผมเราเพิ่ง หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยเจอกันวันนี้วันแรกนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผม ได้รับ มาตลอดเลยก็คือ
ค่ะ
กำลังใจนะครับจาก แฮชแท็กในแบตเตอรี่ของอเลิศมากๆนะครับ
น้ำตาแห่งความดีใจแหละน้ำตาแห่งความปลื้มที่ทุกคนก็คือรัก ขนาดนี้ เห็นว่าวันนี้เบนเองก็มีสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์กับ ทุกคนเหมือนกัน
ผม ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยให้กำลังใจตลอดนะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์เจอผมไปอ่านคอมเมนต์เจอ หนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่า อิจฉาด้อมแบตเตอรี่ของอเลิศมากๆนะครับ ทั้งตัวศิลปินเองหรือว่าตัวแฟนคลับของเราเอง เราให้กำลังใจกันตลอด เรา มีความรู้สึกดีๆต่อกันเสมอนะครับไม่ว่าใครจะ ท้อ เหนื่อยหรือว่า ไม่มีอารมณ์ทำอะไร ในชีวิตนะครับแต่ว่าพอเราได้เข้าไปใน แฮชแท็กของแบตเตอรี่ของอเลิศนะครับเรากลับได้ รับกำลังใจอย่างล้นหลามแล้วก็ เป็นพลังงานที่ดีมากๆที่คอยเติมเต็มให้ กันตลอดนะครับถึงแม้เราจะ ไม่ได้เจอกัน ในงาน อาจจะเป็นงานไลฟ์หรือว่า เป็นงานอีเวนต์นะครับ สิ่งที่ได้รับแล้วก็ไม่ขาดสายเลยก็คือกำลังใจจากทุกๆคนครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ